สวัสดีครับวันนี้เรา ว่ามาทดสอบครับ มาทดสอบข้างบนครับวันนี้ครับ ลองดูครับไม่มีคนเลยครับวันนี้ครับ ว่าวจุฬาครับที่เอามาปรับ ใหม่ครับ มาทดสอบครับวันนี้ครับลมก็ พอดีครับวันนี้ลม น่าจะโอเคอยู่ครับวันนี้ครับ เนี่ยครับมาปรับใหม่ครับ <laughs> เอาสีเขียวครับมาทดสอบดูครับ ปรับใหม่ใส่สนูคันใหญ่กว่าเดิมครับคราวก่อนใส่สนูคันเล็กครับ แม่ไม่รู้จะหนักหัวหรือเบาหัวครับ ทดสอบดูครับวันนี้ครับ ลมก็น่าจะโอเคอยู่ครับวันนี้ <laughs> ข้างบนครับข้างล่างรู้สึกว่าลมจะเบาครับ เบามากเลยครับข้างล่างครับ ก็เลยขึ้นมาข้างบนดีกว่าครับ เบาหัวหนักหัว แม่ลมมาเป็นพักๆครับ อ้าวลม โหข้างล่างยังลมไม่แรงเลยครับข้างล่าง ลมบนมีอยู่ครับแต่ลมล่างไม่มีครับ แหมลมไม่มีครับ <laughs> ลมไม่มีเฉยแล้วเมื่อกี้ลมแรงอยู่ครับ มาแล้ว มาแล้ว ไหวเปล่าครับ ไหวเปล่าครับ โอ้โหไม่ไหวครับลม ไม่มีครับ ลมไม่มีว่าวไม่ขึ้นครับ แหมหนักหัวเปล่าครับ ดูอีกลองอีกรอบครับ แม่กี้ลมยังแรงอยู่ครับ กลัวคนอย่างเดียวคนจะเดินมาครับแถวนี้มีคนเยอะครับ แหมรอลมครับ <laughs> ลมไม่มีเฉยเลยครับวันนี้ครับ เมื่อกี้ลมยังแรงดีครับ เออเป็นแต่งานครับ ว่าวมันก็ใหญ่ด้วยครับ นู่นครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ครับ ลมไม่แรงเฉยครับวันนี้ครับ ให้พอส่งว่าวขึ้นครับวันนี้ครับ ครับลงมาแล้วครับ อ้าว ขึ้นครับ แล้วก็หัวห่างครับ ว้าวลมไม่พอครับ ผมไม่พอวันนี้ครับ ข้างล่างก็ไม่มีลมเลยครับวันนี้ครับ ลมน่าจะมาครับ โอ้โหลมไม่มีครับ อ๋อครับ <laughs> ลมไม่มีครับวันนี้ครับ โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ